สวัสดีท่านด้วยนะแล้ววันนี้คือรายการ SG castgamingTV และวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox เรามาอยู่กับแขกรับเชิญนะ
เต้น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  มาแล้ว
Kingdom of Gamer สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรากำลัง
แล้วก็มีแขกอีกคนนึงนะคือเพื่อนเพื่อนของเนี่ยพี่แกเขานะ รอก่อนรอก่อน
วันนี้มาแปลกฮะไม่เล่นเกมชิวๆฮะ Stardew Valley ไว้ที่หลังเล่นนี่ก่อนเกม horror อะ
ตามวัวเลย
horror
ตามวัวเลย
เฮ้ยอย่า เราจะเข้าจุด B นะจุด A ผมไปสำรวจมาแล้วมันมี
แล้วไม่มีผมอยู่ข้างบนคนนี้เนี่ยดูดิ
<laughs> ไม่อนาถจังเร็ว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 ปันเร็วเร็วฮะคน
ใส่
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รออีกคนหนึ่งนะฮะแม่งนาน
horror ได้บอกได้เลยว่า horror โคตรๆนะ
เรื่องโคตรๆนะโคตรพ่อโคตรแม่
ตอนนี้เซิร์ฟมีอยู่5 คน
คือเดี๋ยวผมขอไปสำรวจจุด B ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมารับคุณปันเขานานไป
ไปก่อนได้เลยเดี๋ยวดู
ไปกันก็ได้
spectator ให้
อ๋อนึกว่าคุณปันโอเคลง
ไป let's go เอาติดเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวลงมาลงมา
อ๋อมาละ โอ้ย
อุ้ยตกใจเสียงตื้อ
ตกใจเป็ดเหรอ
อุ้ยเชี่ย ไม่ได้ยินเสียงตื้อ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 
นั่นแหละเพลงเป็ดอ่ะเพลงเป็ดตื้อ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 
ไม่ตกใจ
อุ้ยชิต
สักพักเป็ดวิ่งไล่มานะอันนี้เป็นโหมด save น่าจะเป็นที่ save อยู่แล้วมันไม่มีป้ายบอกเลยว่ามีผี
โอ้โห
มาแล้วชื่อมาแล้วชื่อมาแล้ว
เสียงไม่น่า
โอเค ปันฮะมาจุด B เลยนะเดี๋ยวเราจะรอ
เสียงไม่น่ากินไก่ KFC วิ่งละเดี๋ยวไปรับปันไปรับปัน
ไปรับปันก่อนนะฮะโอเค
แล้วก่อน
จุด B จุด
เดี๋ยว
อุ้ยชิตกใจ
B จุด B
ตัวยังมองไม่เห็น
ตัวดำ
โหโคตรดำอ่ะโคตรดำอ่ะ
ยังโหลด
<laughs> อุ้ย
ยังโหลดไม่ครบ โอเคมาแล้ว
อยู่จุด B อยู่จุด B นะฮะ
จุด B
เนี่ยถ้าเห็นตรง
มาแล้วมาแล้ว
มุมซ้ายล่างอะจะเห็นเหมือนเป็นรูปตา
โอเคนะคุณปันนะเราก็คบกัน3คนแล้วโอเคผมงั้นผมจะเป็นพิธีกรนำแล้วกันนะ
โอเค
คือคิดยังไงให้กูนำเนี่ย
ก็พี่พอดบอกเองไม่ใช่เหรอขอนำอ่ะคันเนี้ย
<laughs> ไป
มีคนตามมา
ที่เห็นว่าดับนี่ไม่ใช่
ใช่คนนั้นไม่โคตรน่ากลัวหันไปแม่งดำ
ไอที่เห็นหน้าจอดำไปแว็บหนึ่งไม่ใช่อะไรฮะมันคือ สูตรของการมองได้แว็บหนึ่ง มันจะเหมือนเป็นรูปซ้ายล่าง
ครับเราจะกระพริบตานะเวลาเรามองอะไรนะเราจะกระพริบตาครั้งหนึ่งอะไรวะ เฮ้ยเปิดได้ปะเดี๋ยว เปิดได้กดได้ โอเคช่างมันไปต่อ
ไป
โอเคนะฮะก็อยู่กับแบเกียวกับตากล้องของผมคนหนึ่งคนนะ
แบเกียว
ไปทางไหนดีวะทางนี้แหละ
แบเกียวไปทางนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราขอดู spectator ก่อนว่าคนอื่นเขาอยู่ไหนกัน
ไฟเลยวะ
โอ้ย shit
อะไร
เขาอยู่ตรงหัวกะโหลกนะเราน่าจะเคยไปแล้วไอ้ตรงหัวกะโหลกนั่นน่ะ
อ๋อใช่ใช่ตรงนี้เอ้ย
เรา ผมลืมบอกไปว่าเราเคยเล่นโหมดนี้มาแล้วนะเดี๋ยวเราไปก่อน
เล่นนิดนึง ก็ไม่เยอะไอ้ก็ไม่นิดอะ
ทางไหนวะ ทางนี้นะ
แต่ทางนี้ไม่ค่อยเคยมา
ทางนั้นน่ะทางตันฝั่งนู้นน่ะ ผมก็จำทางไม่ค่อยได้ว่ะ
วิ่งได้ไม่หยุดนี่แหละหาข้อดีของเกมแต่ผีวิ่งเร็วกว่าที่ข้อเสีย ผีมันวิ่งเร็วกว่า
โอเคฮะอะไรอ๋อทางนี้นี่ใช่ใช่ใช่ผมจำป้าย exit ได้
ขอแม็กแม็กไปก่อนแม็ก
โอเคโอเค
มีคน add มาก็รับ accept ไปนะ
เออ
ทางนี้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 
อุ้ยเสียง เอาไม่ทันละ หุยปืน
มันออกจากฝั่งตรงหัวกะโหลกกันแล้วอ่ะเดี๋ยวเราต้องรีบไปนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ว่าตรงนี้มีผี
มันไม่มีล็อกมันยังเป็นป้าย save อยู่เลยเราไม่ต้องกลัว โอเคนะ คือผมเล่นโหมดแบบมุมมองที่หนึ่งนะมุมมองที่สามมันไม่ค่อยสนุก
เหมือนกันนะ เนี่ยมุมมองที่สามเป็นแบบนี้แต่ที่มุมมอง
เล่น เล่นแบบ first person ดิ
ก็เนี่ยแหละมุมมองที่หนึ่ง
ลานมันบอกลานอ่ะ
ว้าววิ่งวิ่งกันแล้ว
เฮ้ยวิ่งกันไหมตากล้อง
เอ้า มันบอกให้รันอะ
มันบอกยังมันยังไม่มีอะไรมาเลย ถามก่อนวายเดี๋ยวกลัวพิมพ์ไม่ทันอ่ะ วาย
Why
เอ้า วาย วายฮะทำไมรันทำไมรันอ่ะ ว่าอะไร ไปไปโอ้ยแค่นี้
Why run
เดี๋ยวนะ อ่านดิอ่านดิวายรัน มันบอกว่ามิดอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกมันเป็นดอกจันดอกจันมันเซ็นเซอร์อ่ะ
เออ
มิดคำ
มันบอกไม้คำ ก็แปลว่ามันอาจจะมา
นั่นแหละ ไหนเราให้คนดำนำดิผมก็เริ่มกลัวแล้วเนี่ย
เอ้าโอ้โหแล้วบอกจะนำให้โอ้โหแบเกียวแบเกียวไม่นำมาแบเกียว
คุณฟังดูดีเสียงหัวใจ มันเริ่มเต้นเร็วขึ้นอ่ะ นะคนดำนำไปแล้วเดี๋ยวเกียวของจริงอะดำปึ๊ดเลย
<laughs>
วิ่ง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 
สงสัยไปกินเห็ดมีพิษมาโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่าบังทางกันดิ
โอ้ยในห้องเลือดอยู่บนกำแพงเอ้ยอยู่บนเพดานอะ
มันบังกันนะครับจะไปกันยังไง
<laughs> คุณ
นี่มัน
ยืนรอนี้ให้เขานั่นเก็บ
เป็นอะไรอ่ะอ๋อคนฆ่าตัวตายเหรอ
snap finger
อะไรอะข้างหลังมันเขียนว่าอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่น่าใช่
ข้างหลังมันเขียนว่าอะไรอ่ะดันเหรอชื่อว่า N D O N E เหรอ
ดัน แปลว่าสำเร็จแล้ว อุ้ย
คือมึงฆ่าตัวตายสำเร็จแล้ว ชมละชม
ไม่น่าใช่มันน่าจะผีมันคือตอนแรกมันผูกคอแล้วผีมาฆ่าต่อปะ
โอ้
เฮ้ยอย่าทิ้งกันแบเกียว
บ้านใคร อุ้ย
แบเกียว
<laughs> เหมือนใครว้ามาตรงนี้ก็น่าจะเป็น save อ๋อจุดปลอดภัยนะจุด save
เนี่ย save อันเนี้ยเอา
เราเดินดูรอบๆโอ้เชี่ย
อู้ชิ
โอ้ทางนี้น่าจะ save นะ
เอาหัวกะโหลกได้ฮะ
ตามแม็ก
save
อ๋อเป็นกำแพงโล่งตรงฝั่งที่ผมเดินมา
พี่พอดพี่พอด
นี่ฮะ
เป็นกำแพงโล่ง
ได้หัวกะโหลกแล้ว
เฮ้ยขอมั่ง
ขึ้นไปเหยียบดิฮะ
โอ้ยชิตเป็นหน้าตัวอะไรวะเนี่ย มันเป็นหน้าตัวอะไรโผล่มาไม่รู้อะ
อะไร
คุณเห็นปะ
เฮ้ย ชิตตัวอะไรวะ
มันจำสแกร์มึงจะเห็นปะเห็นปะ
สะดุ้งเลย
ไม่มีคนเสียคนตาย
โอ้ยกูดื่มโค้กแทนละ
เริ่มกลัวแล้วนะตอนนี้เริ่มกลัวแล้ว
เมื่อกี้เป็นหน้าไก่จำสแก หน้ามันเป็นหน้าคนเอามาวาดอะแบบมันจะทำหน้าผีน่ากลัวที่สุดแต่แม่งเอามาวาดนึกว่าจะเติมใส่หน้าผีลงไป
เริ่มกลัวแล้วนะ
สะดุ้งเลยเมื่อกี้
ทำไมใส่หน้ากาก
ถอดออกดิถอดเงี้ย
อะไรรันทำไมรันนะ คือว่าเราก็เดินกลับไปสิครับ ว่าอะไร
เดินกลับดีกว่า แบเกียวไปเลยแบเกียว ไม่ใช่ว่าเดินมาตรงนั้นมันจำสแกนนะเว้ยโอ๊ยติด
โอ้ยติด มันไม่มีอะไรแล้วไอ้ตรงเมื่อกี้ save มัน save แต่แค่มันมี jump scare แค่นั้นแหละ
เออเซฟตืดเลย
โอ้ยเบียดกันทำไม
เบียดเอาติดเพดานแล้วเนี่ยกู
ไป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 
โอ้ยขึ้นเอาโดนเหยียบแล้วนะ
คุณปันนะหน้าที่นี้ผมให้คุณนะเอาไม่เป็นไรตากล้องต้องนำดิปกติแล้วตากล้องต้องนำดิเพราะว่าคน
ไม่เอา
เฮ้ยอะไร
ดูจะได้ เห็นทั่วทิศทุกมุมไงป่ะป่ะป่ะ
360 องศา
ลันมากูก็วิ่ง
กูยืนอยู่ทั่วนี่แหละ
แล้วพี่พอนี่กดชิปได้แล้วเหรอ
โอ้ยชิดชิดชิดโอ้ไฟดับไฟดับอ๋อไม่ได้ไฟดับเมื่อกี้ตามันกระพริบมันเลยมืด ตกใจ
โอ้ยชิต โอ
อุ้ย้
ย เธอชนกันนี่
เฮ้ยห้องนี้อย่าไปห้องนี้อย่าไป
อย่าไปตายตายนี่ตาย
don't come don't come in มันจะเข้าไปบอกมันดิ อากาศพระเดินกลับ
เสียงคนร้องแบบว่า spectate ดิ spectate
เสียงฟึดฟึดฟึดเนี่ย โอ้ยเอามาฟึดฟึดกันเนี่ย
เหมือนทุกคน จะเอ้ย เขาทำอะไร
ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรไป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 
มีคนอยู่ใกล้ๆพวกเราอะ
ใครอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้งกันดิเฮ้ย เอาไปไหนกันเนาะ
เดี๋ยวผมรอตากล้องหายเอาไปรับหน่อยเฮ้ยอยู่คนเดียว ไปเอาจะเดินตามมาทำไมแค่มารับตากล้อง
แต่ห้องหลับ
เอาแต่กล้องอยู่หลัง
เดี๋ยวไปเปิดเพลงให้ฟังมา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 
ตากล้องหลังแล้ว
มันเปิดได้เหรอ โอ้ติด
มันมีวิทยุอยู่นี่ลองเปิดเพลงดู
เออแต่มันเปิดไม่ได้
ตากล้องเดี๋ยวเดินทำหน้าตากล้องหาย
อ๋อ ทำไมอะไรวะมันพิมพ์อะไรกันอะรัน yes มึงกลัวอะไรนักหนา
ไม่รู้
รันล้อเล่น
เฮ้ยไอ้นี่มันบัง
ยังมา
มันก็ไม่มีอะไรแล้วไปอีกทางหนึ่งไป
โอ้ย ชิตตกใจ
อันนี้ข้างในนี้
ห้องนี้ก็ที่ผ่ามาไงห้องนี้มันตันอะ
ก็ไม่มีอะไร ไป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 
ไม่ใช่มีอะไรจำสแกนเลย
น่าจะเก็บปืนมายิงได้เนาะถ้ามีปืนนี่กูไม่กลัวเลยนะ
เออ
ห้องเนี้ยอ๋อตันหมด โอเค เดี๋ยวผมบอก
อุ้ยเสีย
follow me ก่อน
งไม่น่าไปเลย
Follow me follow me follow me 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 follow
ไปไป
มันบอกให้
me follow me
run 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 ด้วยน่ะ
me
คนนำไป
follow me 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 follow me follow me follow me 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 ไอ้นี่
อุ้ยเสียงมันกำลังชาร์จ
โอ้ยตกใจ
เอาละแบเกียวแบเกียว มันช้าเลยพี่พอด
เออมันชาร์จอยู่อะเสียงนี้คือมันจะมีผีตัวหนึ่งเตรียมวิ่งไล่ฮะแต่มันก็ชาร์จอยู่
หนี มาแล้วพี่พอดวิ่ง
ร้าน
รัดหนี
มันชาร์จนะไอตัวเมื่อกี้ไม่รู้เราหามันไม่เจอนะฮะ
ขึ้นทางไหนอะขึ้นทางเนี้ย ขึ้นทางไหนอะ
เออขึ้นไปก่อน
The fuck shit
นี่ขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้ว
ไปเราอย่าปอนแหกไปต่อ ขึ้นมาด้วยกันดีมาด้วยกันดี
ขึ้นไม่ได้
มาด้วยกัน
เอาขึ้นได้ละ
มาด้วยกันเถอะนะ
มาด้วยกัน
เสียงชาร์จดีนะได้ยินถ้าไม่ได้ยินนี่เดินไปจะตายเลยเนี่ย
เออถ้าไม่มีเสียงชาร์จนี่แบบ
เดี๋ยวเราบอกก่อน
พอตเตอร์พอต
แล้วพี่พอดเอ้ยแม็ก
follow me please
ไอซี อะไรอ่ะมันบอกไอซีอะไร
follow me
อ่ะไอซีไวดอท
white dot white dot ก็คือแบบจุดจุดสีขาว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ไปเถอะไปเถอะ ไปเถอะ
เราต้องเอิมไว้ก่อน ไป ไวดอทไปด้วยกันดีป่ะ
เดี๋ยวมันก็ไม่เชื่อใจแล้ว
ไวดอทอะไรอ่ะ is อะไรอ่ะ is ไม่
It might be อะไรไม่รู้
096มันบอกว่าอาจจะเป็นผี096ก็ได้ไป
เย่เย่ใช่ใช่ใช่มัน
อ้าว
นี่ไงคนที่เราบอกว่าอยู่ใกล้ๆพวกเรา
ไป
สวัสดี
โอ้มันมาเป็นกลุ่มเลยไป
อ้าว มันผ่านมาได้แปลว่าในนั้นก็ไม่มีอะไรดิ
ก็ต้องไม่มีอะไรดิ
ไปไปไป
แชท ไป
ไปแบเกียวไปแบเกียว
ไปกันไปกันนะอย่าทิ้งกันนะครับ
อุ้ย
อุ้ยเสียงมันอยู่ใกล้ๆเสียงมันอยู่ใกล้ๆ
โอ้ย ไอ้แบเกียวแบเกียว
เดินไปเสียงไม่เริ่มดังอ่ะโอ
ไอ้แบเกียวมันช้าหรือเปล่าเอา
้ย
เรานี่ต้องไปกันเป็นกลุ่ม
มันช้าแค่ช้าหรือเปล่าแบเกียว แบเกียวไปต่อเถอะ
อยู่ไหนเนี่ยคนนำไป
บอกเขาดิว่าเราได้ยินเสียงมันเริ่มดังขึ้นมาบอกเขาดิมันอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้บอกไป
ทุกคนมันอยู่ที่เราแล้วอะ
แบบบอกอะไรก็ได้ที่มันแบบน่าจะมีผีอะไรอย่างงี้
ทุกคนมันอยู่ที่เราแล้วอะ ทุกคนในเซิร์ฟอะอยู่ที่พวกเราแล้วมั้ง
เนาะ แต่มันก็เดินไปไหนกันอะทางนู้นมันตันหมดแล้วนะเดินไปดูหมดแล้ว
แล้วมันจะไปไหนอะยังไงก็ตาย
ไปเถอะไปเถอะลองปล่อยมันเดินไปดูบ้านเราส่วนเราเดินกลับกัน
โอเคมาปันมาคราวนี้แบเกียวได้ออกเดี่ยวแล้วแบเกียว
อย่าบอกนะให้กูไปคนเดียว
ใช่ไม่ใช่แหละ ไปอ่ะตากล้องกลับกาดไปด้วยอ่ะเนี่ย
ใครตากล้องอ่ะ
มา
เราเนี่ยแหละตากล้อง
เอ้ยการเราพิธีกรเหมือนกันมาข้างหน้าเหมือนกันมา
ปันไปกาด เอาแล้วอยู่หลังเนี่ยนะ
เดินข้างๆกันเดินข้างๆตากล้องเนี่ยนำ
ถ้ามันมาข้างหลังจะทำไงเนี่ย มาเดินเป็นเรียงเลยอ่ะ
วูนวอล์กแม่งและดึงดึง
<laughs> มุนบอก
ดึงดึง
ไม่ได้อะ เสียงมันใกล้อ่ะ
เฮ้ยแม่งวิ่งแล้วแน่เลย
อุ้ยชิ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 เสียวไอ้ไอ้เสียวไอ้เราทิ้งเอาไว้กี่นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ย เห็นอะไรเหรอ
แบกี้ไม่ใช่ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เรากลับไปที่เดิมจะดีกว่านะ
เราตามพวกมันดีกว่า อย่ารู้มันไปถึงไหนกันแล้ว ไม่ใช่ว่าตายกันหมดแล้วนะเดี๋ยวเรากด spectate กันดีว่ามันไปไหนกันแล้ว
ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ก็ชิบหายไว้วอด ดูดิสิ
ตากล้องเราก่อนเราตากล้องก่อน
มันไปไหนกันแล้วอ่ะ
เออมันอยู่ที่ไหนอะอ๋อที่เดิมที่เดิม
มันไป
โอเคไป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 มันจะไปที่หัวกะโหลกอะไปที่ jump scare โอ้
เดี๋ยวก็โดนละอุ้ยอุ้ยอะไรดำๆแต่เมื่อกี้ถึงกับสะดุ้งเอามือปิดหน้า
เร็วๆเราจะถึงแล้วเราจะถึงแล้วโอ้วัดกูฟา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 ดฟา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 ด
มันวิ่งทำไมอ่ะ
เฮ้ย เสียงเดิมเสียงเดิม เนี่ยมันมาเดินเล่นกันชัดๆเดี๋ยวเราบอก follow me follow me
เจอเก้า
please
อู้ชิต
กูเป็นคนทัวร์ กูเป็นคนทัวร์ follow me เออนี่
มามันบอกว่า object class save มัน save ยังไงเมื่อกี้ต้องเต็มหน้าเลย เฮ้ยมาทางนี้ดิ
พี่พอดไปไหนอะ
มันแปลหัวกะโหลกกันเต็มเลยอะ
ก็โหลกมันไม่กูดอะ แต่มันเหมือนเรามีเขาเลยอะ
มานี่ดีมาปะ
ไปไม่ได้ติด อ้าวตากล้องมา
Follow us Follow us Follow us
อุ้ยชิต ใจ
รอด้วยรอด้วยพิธีกรรอด้วย
วิ่งมาดิ
แบเกียวเลยแบเกียวไปไปไป
มันอยู่กันข้างหลังกันเต็มเลยเนี่ยโอ้ย
มันมีหัวเสียงหัวใจเลย
เราจะ moonwalk ไปนะเดิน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 
ใครมา ตอนนี้ยังไม่กล้าเปิดนะ กลัวร้อน
เปิ ดไม่ใช่เปิดมากลับเข้าเกมปุ๊บ แล้วไม่มีใครบอกด้วยนะแบเกียวฮะ
เฮ้ย เสียงท่อตกใจ
เสียงท่อ
โอ้แต่ตอนนี้ทุกคนตามเรากันมาหมดเลย
เฮ้ย ก็ใช่ไงก็บอกให้ follow
รอพิธีกร
ไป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  let's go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  กระโดดข้ามหมดเลยกัน
คนอีกคนนึง
go fast เอาชนเพดานแล้วเนี่ย
ตากล้องหายไปไหนเนี่ยตากล้อง
go go fast อยู่ข้างหลังตากล้อง
อ้าวใครเนี่ยอ้าวว่าไงเพื่อน
มันใส่หน้ากาก
แปลว่ามันมาได้
อันนี้เรากลับมาตรงนี้เหรอ
เออน่ากลับไปนะ
แล้วมันไม่มีอะไรมีคนมาก็แปลว่าเราไปได้
เออใช่ไงมันมาคนเดียวด้วยนะ เฮ้ย มาด้วยกันเร็ว
ไม่น่าไปเลย
If you see โอเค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 
โอเค
ไอ06ไอ096ไอตัวที่เตรียมวิ่ง
สูงก็ของมันจะชาร์จมันจะ แต่ในเกมจำได้ว่ามันตัวเตี้ยไม่ใช่เหรอ ตัวเตี้ยหรือตัวสูง เขาไม่ใช่มางดีนะ
พี่พอด
มอง
Don't look him
ทางดีดีไหม
ว่าจะมาเบียดกันทำไมเนี่ยจะนำ
เฮ้ยตกใจ อ๋อเบียดเบียดเบียด
คนนำดีสามารถไปไหนก็ได้โอ้ อ้อมอ้าว อิสตันอิสทางตันทางตันอ่ะ
ตันอีก
อิสทางตัน
อ๋อล้มล้มล้ม
โอ้ติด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 
ทางตัน
มันนำกันเองแล้วอะ
อันนี้มาเร็วสุดเลยเนี่ย โอ้โหแบกเกียวแบกเกียวไหนบอกจะนำเนี่ย
เขาดูมันเบียดอย่างนี้กูนำยังไงเนี่ย
กระโดดข้ามหัวมันดิ
ก็ฆ่ามันก็ชนกระเด็นตายห่า ไปทางนี้มั่งมาเราไม่ได้มาทางนี้ เสียงอะไรวะ
อุ้ย
อ๋อทางนี้ไม่เคยมาเลยนี่
อ๋อ
เฮ้ยเข้าไปได้ไม่มีอะไร
เออ
อันนี้อุ๊ยไม่เซฟอ่ะผีร้องเพลง
เหรอรู้ยังไง
ก็ดูโน้ตเป็นโน้ตเพลงอ่ะ เออเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เออ ชิดแล้วมากันยังกับรถทัวร์ มากันเป็นรถทัวร์
เออก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ตอนนี้ไม่กล้าเปิด คราวนี้ใครมาเนี่ยไม่กล้าเปิดนะ
อะไร อุ้ยอุ้ยมันดูดมันดูดมันดูด
อุ้ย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 มันตบอ่ะมันตบอ่ะมันตบ
อุ้ยมันดูดมันดูด
จะตายแล้ว
มันดูดมันดูดมันดูดอ่ะ
โอ้ยดื่ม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 
พี่กรณ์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 มาไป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 พี่กรณ์
โอ้ยดื่ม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 กันดื่ม
มันดูดอ่ะกินน้ำไม่
เอ อเกียร์แล้วถูกไปตบด้วยนะไม่ใช่อะไร
พิธีกรต้องนำมานะคะพิธีกรมานำ
เอาหมดกำ Dr. Pepper หมดแล้วกำ
อะไรโอ้แม่งผีเป็นโน ดูดพลังด้วย
พลังเจได เอาไปไกลสุดเลยนะไอ้นั่นน่ะเดดครูเซอร์
เออ มันไม่รอเลยอ่ะไป โอ้ยอย่ามาบัง แล้วอันนี้แดเกียร์ก็จะผ่านนะไอ้ใครอ่ะ
นูฮู
อ้าว มันกล้ามาคนเดียวฮัลโหล
มีกลับมาเฮโร่เลย
กลับมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
อ้าวพิธีกรเดี๋ยวบ้างอาจจะ
เฮ้ยทางเนี้ยทางเนี้ย ไปดิทางเนี้ย
อันนี้มันอ่านอะไร
เฮ้ยตรงนี้ไม่เคยมาเลย
What are you doing?
I'm playing
Find a ghost บอกมันดิมันบอกว่า <laughs>
playing ไงฮะ
โอ้ยบังกันเต็มเลยโอ้ขึ้นชั้นบนและทางนี้ไม่เคยมา
เฮ้ย
ขึ้นชั้นบนแล้ว
ชั้นบง ชั้นบงโอ้ยติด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 
ติด
ทางมันแคบแล้วมันติดกันเนี่ยเอาถอยแล้วมาแบเกียว
<laughs> ผมเดินก่อนยุงกัดยุงกัดโอ้ โอ้
โอ้ยยุงกัดยุงกัด
อ้าวแล้วพิธีกรหายไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยอันนี้อ่าน อ๋อ อุ้ยผีน่ากลัว106ไอตัว106
อ๋อตัว106ไง เอาแล้วรอกันด้วยดิแบเกียว
ไอตัวโคนใช่ไหม
ไอตัวคนมาเดินช้าไม่ใช่เหรอตัวคนอะ106อะ
ไม่ใช่มันอาจจะปรับเปลี่ยนวิ่งเร็วก็ได้
โหได้วิ่งเร็วน่ากลัว
โอ้ยอย่ามาผลักกู
พิธีกรก็มาอยู่ข้างหลังเลยดีครับ จะได้วิ่งได้กลับไปเร็วๆ ไป
มันไม่มีใครมาเลย แต่มันบอก there is something let's go and
ให้เป็ดมันค่อยๆลอยขึ้นนะ
จริงอะ
เออ
จริงด้วยจริงด้วย
ไม่ใช่ไปจำสแกร์เว้ย ไปเถอะ
เฮ้ยเป็ดมันค่อยๆลอยขึ้นน่ะ
เฮ้ยไม่อกี้มีคน
เฮ้ยเฮ้ยผีมา ตรงเป็ด เฮ้ย
ไหนเฮ้ยนั่นไง วิ่งกันแล้ว
มันเป็ดมันลอยขึ้นมาแล้วก็มีผีเหยียบอยู่ตรงเป็ดอะ
เฮ้ยแล้วมีอะไรลำพื้นอ่ะ
เอาอีก
วิ่งมาแล้ว
โคน
แล้วนำแล้วเนี่ย
โอ้ยก็ดูมันเบียดกันอะ
ไอ้กล้อง
ผู้จุบ
มันดูเป็ดกันอยู่เปล่าวะ
ไป ไป ไม่มีอะไรปัน
โอ๊ยติด
เป็นไงบ้างพี่บอส
มันก็มีแค่นี้แล้วมันไม่มีอะไรมากมายแล้วเนี่ย
มันเดินช้าป่ะตัวนั้นอะ
งั้นเดี๋ยวเราจะจบกันเลยดีกว่าไหม
เดี๋ยว
ก็ไม่มีอะไร
ข้างหน้าเราไปจุด A กัน
โอเคฮะงั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ฮะจุด B ได้ สำรวจเรียบร้อย อาจจะไม่หมดนะ อาจจะมีอีกนะเอาไว้เจอ part หน้า แป๊ะ